สถิติอะไรของเกิร์ลกรุ๊ป K-POP ที่ BLACKPINK ยังไม่สามารถทำลายได้ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ รู้แค่อย่างเดียวตอนนี้คือแดซังกับถ้วยรางวัล แล้วก็ยอดขายอัลบั้มรวม อันนี้ทำลายยากนะ เพราะ comeback ปีละครั้ง หรือ 1 ปีครึ่ง come ครั้งหนึ่ง แล้วก็ยอดขายอัลบั้มที่ญี่ปุ่น ซึ่ง BLACKPINK ยังไม่เคยออกอัลบั้มที่ญี่ปุ่น ไม่รู้ชาตินี้จะได้ทำไหม ที่รู้น่าจะมีแค่นี้ ใครมีเพิ่มเติมบอกที ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า สงสัยว่างกันเอี่ยมอ่อมมาเชียว งั้นผมถามกลับบ้างละกัน สถิติบางอันของ BLACKPINK ใครจะทำลายได้ เอาแค่ตอนเดบิวต์แค่นั้นเลย เพลงเดบิวต์ PAK แค่ข้อนี้วงที่อยู่ในวงการก็ทำไม่ได้กันหมดแล้ว เพราะเดบิวต์กันหมดแล้ว คงต้องรอน้องๆรุ่นหลังมาจัดการแทน เพลงเดบิวต์พันล้านวิว อันนี้ยังพอมีทางเป็นไปได้ กว่าอันแรกสำหรับวงร่วมรุ่น ใจจริงๆก็ไม่ได้อยากถาม แต่พี่เขาจัดมาก็ถือว่าร่วมสนุกกัน ความเห็นที่2นะครับผม ในเกาหลียังมีอีกเยอะ แดซังอัลบั้มรวม รายการดังๆ เรตติ้งสูง การยอมรับจากคนในชาติ ความดังรายบุคคลในเกาหลี ด้านเพลงยังมีเกิร์ลกรุ๊ป gen 2 อีกหลายวง ที่เด่นกว่า 2NE1 SISTAR T-ara วงพวกนี้คนแก่ๆ ยังฟังในเกาหลี BLACKPINK ดังพอๆกับเกิร์ลกรุ๊ป top 5 วงอื่นๆ และอาจจะยังสู้ TWICE หรือ Red Velvet ไม่ได้ด้วย แอบรู้สึก 2 วงนี้มีความแห่งชาติมากกว่าเวลาคนเกาหลีเขาอวย BLACKPINK มา feel เดียวกับ 2NE1 คือดังนอกบ้าน แต่ BLACKPINK จะโกอินเตอร์มากกว่า เพราะยุคสมัยเปลี่ยน ถ้าพวกป้าๆมาเดยุคนี้อาจจะติดฮอตร้อยกันทุกเพลงแล้วก็ได้ ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม เหมือนตั้งมาให้คนบัฟนะ <laughs> แต่ละคำตอบคือบัฟขั้นสุดอวยวงเก่าไม่ว่านะ แถมยกย่องแบบถ้าวงพวกนั้นมาเดบิวต์ยุคนี้นะฮอตร้อยสบาย <laughs> BLACKPINK สู้วงเทพมโนไม่ได้จริงๆ จริงๆก็มีวงผู้หญิงในยุคนั้นที่เขาติดฮอตร้อยนะทำไมวงดังกล่าวพวกคุณไม่ติด งงไหม ตอบแล้วต้องไม่งงนะ อย่าบอกว่าจะยุคไหน ถ้าเพลงมันดังไปทั่วโลก ก็เป็นเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกได้ทุกวง โลกเราไม่ได้มีแต่ BLACKPINK เป็นเกิร์ลกรุ๊ปอันดับหนึ่งของโลกในยุคนี้นะ มีมาทุกยุค แต่ไม่ใช่มาจากเกาหลีแค่นั้นเอง ก่อนหน้านี้ก็มีกังนำเพลงเกาหลีที่ดังไปทั่วโลก สมัยนั้นก็10 กว่าปีแล้ว สมัยนั้นคือยุคเก่านะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ